สบายดีทุกคนเนาะยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องเผ <Wow. S 1> ามะกรงเซนแอลเนาะพบกับบ่าวจอนนี่เส้นเก่าเส้นเคยเมื่อน,นี้จะเป็นคลิปพิเศษเนาะบ่าวจอนนี่จะใหดคลิปเกี่ยวกับาการกินนี่แหลนะเ <Wow. S 1> นาะมีเจะพาให้พี่น้องได้เบิง่งาการกินจะกินตำนี่แหละกินตำตำตีนหรือว่แม่นตีนคนเนาะขออนุญาตแม่นตีนคนตีนไก่เพราะว่าอยู่ใน เมืองวิลาบุรีนี่เข้าจะว่ามีหานเดียวเป็นหานที่ว่าโด่งดังที่สุดเนาะแต่ว่าเขาจะมาบอกืสอหานเข้าจะเนาะยานสิมันจีเป็นแบบมีปัญหาอะไรอื่นเนาะว่าเขาสีลองสิมเบิ่งว่ามันสีแสบซ้ำที่ว่าเขาจะย่องบอกว่ามันแสบแธนะไปดูกันเลยพี่น้องนี่โอเคมีตำตีนไก่แล้วพี่น้องนี่มีมีตีนไก่มี ตัวดินขารซาวไซเนาะมีผักกาดแต่ประมาณนี้แหละนะพี่น้องแซ่บๆนำกันได้พี่น้องเนีย่ยสุดหยอกเฉบเนี่ยพวเผ็ดป่ะน,นะแล้วก็บวกเค็มพวเค็มเกินไปค่ะค่ะ <Wow. S 1> กว้าว 你们能去啊？ พี่เนาอรน mình vào Ok Được Cô đấy Mà bây giờ Mà bây giờ mình là Mà bây giờ mình là bụi Còn nhớ À กะสำหรับคลิปเมื่อนี้เนาะกะขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดมัดหรืออยากมีความคิดคำเห็นเนาะก็สามารถอาคอมเมนต์ได้เนาะอยู่ที่่องของข้าเจบา,จาเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้กะบมาตันนี้เองก็อยากขอให้ทุกคนเนาะสวยเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ สำหรับอ่าจ้านี้เองกันคลิปนี้กันปปนะเป็นคลิปที่ที่สองนะเป็นคลิปทนะี่ว่ากินนะจังไรกันขอให้ทุกคนสวยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคลิงแฮนเดอร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุลิปต่อไปเนะสำหรับมอนี้กันะกขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจ